สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนแหละค่ะที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ ทักทาย FC เพื่อนบ้านนะคะ ทุกๆประเทศนะคะ คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ คอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ในคลิปนี้ตามสัญญานั่นแหละค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ เอาการคำนวณรายวันมาฝากนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ ทุกคนเนาะ ไม่สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าได้นะคะ ว่าจะมาตัวไหน สูตรคำนวณออกมาตามสูตรที่เราตั้งขึ้นเอง แล้วก็คิดค้นมานะคะ ด้วยสมองน้อยๆของ มายเลิฟ นี่แหละค่ะเนาะ เอามาเป็นแนวทางฝากทุกคนเป็นคอนเทนต์ลงในช่อง YouTube นี่แหละค่ะ เพื่อที่เราจะมีคอนเทนต์ลงต่อไปนี่แหละค่ะเนาะ เพื่อหารายได้จากช่อง YouTube นี่แหละค่ะเนาะ อันนี้เราพูดความจริงกับด้วยกันนี่แหละค่ะเนาะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปทั้งนั้นนะคะ เพราะมันจะเป็นอะไรที่ไปนะคะ กระทบกับกฎของ YouTube ท่านเนาะ เราก็อย่าทำนะคะ ทุกคนเนาะ มายเลิฟเจ ก็ขอความกรุณา ขอความเห็นใจด้วยแล้วกันเนาะนะคะ อันเรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนจะไปดูฟังคำเตือนกันก่อนแล้วกันเนาะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งของประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนนะคะ การลงทุนทุกครั้งมีความเสี่ยงเสมอ ไม่ว่าเราจะลงทุนอะไรนะคะ ความเสี่ยงมีทั้งนั้นนะคะ ดูกำลังของตัวเองเป็นหลัก ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่ ดูกำลังของตัวเองเป็นหลัก จะให้ตัวเองนะคะ เป็นทุกข์เพราะการกระทำของตัวเองนั่นแหละค่ะเนาะ เรามาดูกันนะคะ วันนี้ลาวสตาร์ก็หลุดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลาวสตาร์ก็จะเป็นเด่น 27 นะคะ จับคู่ให้ 27 25 75 98 96 86 ระวังเบิ้ล 00 ด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ ใครชอบ 0 พรุ่งนี้ก็ตาม 0 ต่อได้เลยนะคะ เพราะว่า 0 มาเยอะมากนะคะ วันนี้นะ ก็แล้วแต่ความชอบของบุคคลแต่ละคนเนาะ มายเลิฟเจ ก็บอกไปนะคะ เพราะว่าสูตรมายเลิฟเจ ไม่มีนะคะ ไม่มี 0 แต่ว่าถ้าใครชอบ 0 ก็ตาม 0 ต่อได้ เผื่อ 0 จะมาต่อนะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้บอกเป็นแนวทางนะคะ ส่วน 3 ตัวนะคะ 3 ตัวให้ 527 925 875 698 296 786 4 ตัวนะคะ 0527 2698 9875 นะคะ 9875 เนาะ หรือถ้าใครชอบนะคะ แบบดูมองดูเลขมันมาแบบไหนก็ลองดูว่า มันมี 05007 ใช่ไหมคะ เราก็จับรวมนะคะ 05 057 ก็ได้อันเนี้ยนะคะ เอามารวมกันเป็นนะคะ 4 ตัวก็2057 ก็ได้เนาะนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ เพราะว่า มายเลิฟเจ ก็จับให้อยู่นะคะ แต่ในสูตรไม่มีศูนย์หรอก แต่ว่า มายเลิฟเจ เติมศูนย์ ในตัวเด่นไปด้วย เพราะว่าเผื่อศูนย์ติดมาอีกตัวหนึ่งนะคะ เรามาต่อกันที่มาเลนะคะ พรุ่งนี้มีมาเลเนาะ แต่ว่า นะคะ เช้านี้จะไม่มีนะคะ จะเป็นมาเลแทนนะคะ พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์เนาะ มาเลให้เด่น 05 นะคะ จับ 2 ตัว 05 03 53 97 98 78 นะคะ 3 ตัว 305 903 853 897 098 578 นะคะ 4 ตัว 9305 0897 7853 เด่น 05 นะคะ ที่ มายเลิฟเจ พูดและอ่านให้ในช่อง มายเลิฟเจ เพราะว่า มายเลิฟเจ ไม่อยากไปซ้ำกันกับช่องยูมารุมฮักได้อยู่นะคะ ถ้าอยากจะเห็นนะคะ การคำนวณที่ว่าได้ตัวไหนเป็นตัวเขียนก็ลองเข้าไปที่ช่องยูมารุมฮักได้อยู่นะคะ ถ้าใครอยากจะเห็น เนาะเป็นกระดาษนั่นแหละค่ะ ตามที่ มายเลิฟเจ ลงให้ดูนั่นแหละค่ะเนาะ นอกจากว่าวันไหนง่วงจริงๆอะ เราไม่ไหวแล้วก็ทำให้เห็นนั่นแหละค่ะเนาะ แต่ก็ เอาคนละเครื่องทำเพราะว่าเดี๋ยวมันไปซ้ำกันนะคะ เพราะว่า มายเลิฟเจ ก็ไม่อยากมีปัญหาเนาะ นะคะ ก็ฝาก ทุกคนด้วยแล้วกันนะคะ มาต่อกันที่ฮานอยนะคะ ฮานอยพรุ่งนี้ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ ให้เด่น 60 นะคะ จับ 2 ตัว 60 61 01 38 39 89 นะคะ 3 ตัว 160 361 801 938 639 089 นะคะ 4 ตัว 9160 6938 3801 นะคะ เด่น 60 เนาะ มาต่อที่ฮานอยพิเศษนะคะ ฮานอยพิเศษเด่น 78 นะคะ 2 ตัวก็จะเป็น 78 72 82 49 43 93 3 ตัวนะคะ 278 472 982 349 743 893 นะคะ 4 ตัว 9278 7349 4982 เด่น 78 นะคะสำหรับฮานอยพิเศษนะคะ มาต่อที่ฮานอยปกตินะคะ ฮานอยปกติเด่น 6 7 นะคะ 2 ตัวก็จะเป็น 6 7 6 1 7 1 9 2 9 3 2 3 3 ตัวนะคะ 167 961 271 392 693 723 4 ตัวนะคะ 9167 6392 9271 นะคะ เด่น 67 นะคะ ต่อที่ฮานอย VIP นะคะ มายเลิฟเจง่วงมากเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้ เด่น 08 นะคะ จับ 2 ตัว 08 09 89 43 47 37 3 ตัวนะคะ 908 409 389 743 047 837 4 ตัวนะคะ 4908 0743 7389 เด่น 08 นะคะ ก็ครบแล้วนะคะสำหรับการคำนวณรายวันของพรุ่งนี้เนาะ มายเลิฟเจมนอนดึกมา 2-3 วันแล้วค่ะ ตี 2 เกือบจะตี 3 ง่วงมากค่ะตอนนี้เนาะ ก็พูดประมาณนี้แล้วกันในคลิปที่ทำเนาะนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วย ก็ขอให้สูตรเข้านะคะ ก็ขอให้ FC My Love FC ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ไม่รู้คุณปุ้ยเขานะไลฟ์ <laughs> ไม่ง่วงหรือไงก็ไม่รู้ มายเลิฟเจเปิดทิ้งไว้อยู่นะ ก็ดูไปด้วยนะคะ ดูคุณปุ้ยพีแต่ว่าเราคำนวณรายวันนี้แหละค่ะ มาฝาก FC ก็เลยไม่มีเวลาไปนั่งทักทายก็ดูให้ทุกคืนนั่นแหละค่ะเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ